อยากฟอกปอดด้วยธรรมชาตินะคะ ลองปลูกต้นลิ้นมังกร เครื่องฟอกอากาศชั้นดีกันไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาสGardenนะคะ ใช่ว่าภายในนอกบ้านเท่านั้นนะคะ ที่จะมีฝุ่นละอองแล้วก็สารพิษที่เราต้องควรระวัง แต่ในบ้านนะคะก็เช่นกันมีทั้งฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรโคลโอทิลีน ไซลีน แล้วก็แอมโมเนีย ซึ่งสารอันตรายต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ถ้าใครอยากฟอกอากาศด้วยวิธีธรรมชาติ ลองปลูกต้นลิ้นมังกรเครื่องฟอกอากาศชั้นดีกันไหมคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ เลี้ยงง่ายสามารถ จัดพื้นที่ปลูกได้ทั้งภายในบ้าน แล้วก็ในสวนตามที่เราสะดวกเลยค่ะ ลิ้นมังกรนะคะก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ เช่น ลิ้นมังกรขอบเหลืองใบยาว ลิ้นมังกรขอบเหลืองใบสั้น ลิ้นมังกรใบด่าง ลิ้นมังกรใบกลม ลิ้นมังกรใบจุด แต่ก็มีลักษณะเด่นที่ใบเรียวยาวคล้ายหอกนะคะ มีทั้งชนิดใบสั้นใบยาว ส่วนปลายใบก็มีทั้งปลายใบแหลมมีหนาม ปลายใบแหลมไม่มีหนาม แล้วก็ปลายใบมน นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอแล้วก็ตัดปักชำใบนะคะ จุดเด่นของต้นลิ้นมังกรนะคะ ก็ช่วยฟอกอากาศแล้วก็สามารถกรองสารพิษต่างๆได้นะคะ ทนต่อทุกสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งสามารถปลูกได้ทั้งที่แดดจัดหรือปลูกในร่มก็ได้นะคะ แต่ต้องได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ ไม่ค่อยพบโรคแล้วก็แมลงมารบกวนด้วยค่ะ แล้วก็ปลูกในกระถางนะคะ ตั้งไว้ในห้องแอร์ก็ได้นะคะ หรือปลูกไว้บนดินกลางแจ้งก็ได้นะคะ แต่จะเน้นดินร่วนโปร่งรดน้ำก็วันเว้นวันหรือ3วันครั้งก็ได้นะคะ ให้พอชุ่มนะคะ แต่อย่าให้แฉะจนเกินไปค่ะ หากปลูกไว้ในห้องนอนนะคะ ก็ควรตั้งกระถางไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ แล้วก็มีแสงแดดรำไรอย่างริมหน้าต่างนะคะ ถ้าหากห้องนอนเนี่ยไม่มีแสงแดดส่องถึงเลยนะคะ ก็ควรนำไปตากแดดข้างนอกสัปดาห์ละครั้ง เพื่อให้ใบเนี่ยมีสีสันแล้วก็ลวดลายสวยงามขึ้นค่ะ หากปลูกกลางแจ้งนะคะ ที่สามารถรับแสงได้ตลอดทั้งวัน ใบเขาก็จะหยาบกร้าน แต่ก็ยังเจริญเติบโตได้นะคะ หากต้องหมั่นรดน้ำอย่างเสมอแม้นะคะจะเป็นพืชที่ทนแล้งนะคะ แต่ก็ต้องรดน้ำเป็นประจำ อย่างวันเว้นวันหรือ3วันครั้งให้ดินเนี่ยชุ่มชื้นเสมอ แต่ก็ไม่ควรรดน้ำนะคะ จนแฉะเกินไปจะทำให้เน่าได้ ก็เติบโตได้ในทุกสภาพอากาศนะคะ แต่ก็ควร มีความชื้นพอสมควร เพราะใบเขาก็จะสวยแล้วก็สีสดใสด้วยค่ะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยมากค่ะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการธาตุอาหารมากนัก แต่ก็ต้องให้ปุ๋ยคอกทุก 2-3 เดือนก็พอแล้วล่ะค่ะ คนไทยโบราณนะคะก็เชื่อว่าบ้านใดเนี่ยปลูกลิ้นมังกรไว้ประจำบ้านก็จะช่วยปกป้องอันตรายภายนอกได้ เพราะว่าบางคนก็เรียกลิ้นมังกรอีกชื่อหนึ่งว่าหอกพระอินทร์ซึ่งเป็นอาวุธชนิดหนึ่งของพระอินทร์ที่ใช้ต่อสู้ศัตรูแล้วก็ปกป้องจากภายนอกนะคะ ดังนั้นลิ้นมังกรเนี่ยจึงเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญของพระอินทร์ในสมัยพระพุทธกาลค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลิ้นมังกรก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศที่องค์การนาซาได้นำมาทดลองแล้วก็วิจัย ซึ่งได้ผลวิจัยว่าต้นลิ้นมังกรนั้นนะคะ มีลักษณะพิเศษกว่าพันไม้ชนิดอื่นๆนะคะ คือการคายก๊าซออกซิเจนในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันเนี่ยก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาแทน ทำให้สามารถปลูกต้นลิ้นมังกรในบ้านโดยไม่มีอันตรายต่อคนในบ้านเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของต้นลิ้นมังกรที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็ฝากกดติดตาม วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ